Goku Black อย่างมากคือ Trunks ไม่เพียงแต่สามารถต่อสู้กับเขาได้ แม้จะเป็นซุปเปอร์ไซย่าโรเซ่แต่เขายังสามารถป้องกันไคโอชินได้อีกด้วย เบจิต้าเป็นพยานเมื่อซามัสก้าวเข้ามา และร่วมกับ Goku Black รวมตัวกันที่ทรังค์แต่ชาวไซย่าสามารถต่อสู้กับทั้งคู่ได้ เมื่อซามัสล้มลงเบจิต้าในฐานะซุปเปอร์ไซย่าบลูก็เข้ามาขัดขวางไม่ให้เขาช่วย Goku Black Trunks กระแทก Goku Black และระเบิดด้วยท่า Burning Attack ระยะเผาขน แต่ Goku Black โผล่ออกมาจากควันโดยแทบไม่ได้รับอันตราย เรียกทรังค์ว่าของหวานรสเลิศ โกคูแบล็กดำเนินการโจมตีเบจิต้าด้วย สามารถเอาชนะเจ้าชายชาวไซย่าและทำให้เขาล้มลงกับพื้นทำให้ทรังค์โกรธมากขึ้น ทั้งคู่มุ่งมั่นที่จะทำตามแผนมนุษยชาติเป็นศูนย์ แต่ถูกทำให้ล้มลงโดยทรังค์ที่ทรงพลัง ทรังค์ยิงมาเซนโกเข้าใส่ ทั้งคู่ถูกกระแทกเข้าไปในอาคาร และทรังค์ใช้ท่าคิบลาสโจมตี ในขณะที่กำลังทำสิ่งนี้ เขาบอกให้เบจิต้าพาตัวบลูมาและโกคูที่บาดเจ็บหนีขึ้น time machine ไปยังไทม์ไลน์ปัจจุบันเพื่อวางแผนการเอาชนะ ส่วนตัวทรังค์จะยื้อเอาไว้ให้เอง เบจิต้าไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ แต่โกคูพึมพำเบาๆ ว่านั่นเป็นวิธีเดียวที่จะช่วยอนาคตได้ เบจิต้าสั่งให้บลูมาเตรียม time machine ไปรับโกคู และส่งทัวร์เซนสึให้ไมโดยมอบหมายให้เธอดูแลทรังค์โกคูแบล็กสังเกตเห็น time machine บินออกไป และพยายามระเบิดมัน แต่ทรังค์ก็สามารถปล่อยพลังสกัดกั้นเอาไว้ได้ เมื่อเห็นชาวไซย่าและบลูมาล่าถอย โกคูแบล็กก็เพิกเฉย โดยบอกว่าพวกเขาจะกลับมาทันเวลา และทั้งสองก็มุ่งความสนใจไปที่ทรังค์ ในไทม์ไลน์ปัจจุบัน ทรังค์น้อย ปีลาฟ ชู ไม บิรุส และวิส เฝ้าดู time machine เวลาที่ร่อนลงต่อหน้าพวกเขา โดยทรังค์น้อยประหลาดใจที่ฟิวเจอร์ทรังค์ไม่ได้อยู่กับคนอื่นๆ เทพเจ้าทั้งสองสันนิษฐานว่าไทม์ไลน์อนาคตปลอดภัยแล้ว เนื่องจากการทำลายของซามัสในปัจจุบัน แต่บลูมาที่โกรธแค้นเผชิญหน้ากับเทพเจ้า และบอกว่าไทม์ไลน์อนาคตไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลย แม้ว่าบิรุสจะรับประกันว่าเทพเจ้าที่ทำลายเทพเจ้าองค์อื่นจะส่งผลกระทบต่อกระแสเวลา บิรุสไม่ใยดีเมื่อพบว่าเขาคิดผิด โดยบอกว่าเขามีความรู้สึกว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงได้ เนื่องจากคำพูดของฟิวเจอร์ทรัง บูมากำลังจะโจมตีบิรุสแต่ถูกขัดขวางโดยเบจิต้าที่โยนโกคูที่บาดเจ็บสาหัสไปให้แก๊งปิลาพาไปที่ห้องพยาบาล เบจิต้ามุ่งมั่นที่จะคิดแผนและกลับสู่อนาคตอย่างรวดเร็ว ไม่ต้องการเสียเวลาที่ฟิวเจอร์ทรังมอบให้ เมื่อโกคูถูกบรรจุลงในกล่องยารักษา เบจิต้าก็อธิบายให้เหล่าทวยเทพฟังถึงความจริงเบื้องหลังตัวตนของโกคูแบล็กด้วยความอยากรู้อยากเห็นของเขาจนพอใจ บิรุสจึงบอกให้วิสพาเขากลับบ้าน โดยบอกว่าเขากำจัดซามัสในปัจจุบันแล้ว ดังนั้นเขาจึงไม่มีที่จะไปยุ่งกับซามัสในไทม์ไลน์อื่น โดยฝากส่วนที่เหลือไว้กับมนุษย์แทนแล้วจากไป ที่บ้านของโกคู โกเทนกำลังหลับอยู่ แต่ทรังมาเคาะหน้าต่างให้ตื่นขึ้น ที่สถานีตำรวจคุริลินเผชิญหน้ากับจิจี้และโกฮัง ที่เมื่อก่อนเคยถามคุริลินอยู่เสมอว่าโกคูอยู่ที่ไหน แต่คุริลินตอบว่าเขาไม่รู้ โดยคิดกับตัวเองว่าเขายังคงติดต่อกับ Goku Black อยู่หรือไม่ จีจี้บอกว่าเธอเป็นห่วงโกคูจึงทำอาหารมามากมายให้เขากิน ซึ่งอยู่ในห่อขนาดยักษ์ที่โกฮังแบกอยู่คุริลินอธิบายว่าในฐานะเจ้าหน้าที่ตำรวจ ถ้าเขารู้อะไรเขาจะแบ่งปันให้จีจี้และรีบออกไปลาดตระเวน โกฮังพยายามทำให้จีจี้สงบลง ขณะที่ทั้งคู่สังเกตเห็นโกเทนและทรังกำลังบินอยู่บนท้องฟ้า ที่แคปซูลคอร์ปอเรชั่นเบจิต้ากำลังเดินและคิดในขณะที่เขาได้ยินบลูมาพูดคุยกับโกเทนและทรังซึ่งตั้งใจจะไปยังไทม์ไลน์อนาคตเพื่อช่วยเหลือตัวเองในอนาคต แต่บลูมาห้ามไว้โดยบอกว่าโกคูกับเบจิต้าจะจัดการเอง จากนั้นจีจี้ก็มาถึง บลูมารีบบอกทรังและโกเทนให้ซ่อนตัว จีจี้ถามเธอว่าโกคูอยู่ที่ไหน บลูมาเล่นแบบไร้เดียงสาและบอกว่าเธอไม่รู้อะไรเลย ส่วนจีจี้ถามเธอว่าโกเทนและทรังอยู่ที่ไหน เนื่องจากเธอเห็นทั้งสองบินตรงมาทางนี้ ชูปรากฏตัวขึ้นเพื่อแจ้งสถานะอัปเดตเกี่ยวกับ Time Machine ให้กับบลูมาและเธอก็อธิบายให้จีจี้ที่กำลังสับสนฟังว่า Time Machine คือผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของเธอ โกเทนและทรังคลานออกไปแต่ถูกเบจิต้าขวางไว้ และจีจี้เห็นเข้าจึงเริ่มดุโกเทน คุริลินและพิกโกโลมาถึงโดยถามว่าพวกเขาเอาชนะ Goku Black ได้แล้วหรือยัง จีจี้ถามบลูมาว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อโกคูปรากฏตัวอาการบาดเจ็บของเขาหายดีแล้ว แต่ท้องของเขายังว่างเปล่า ภายในแคปซูลคอร์ปอเรชั่นทุกคนนั่งอยู่ในห้องขณะที่โกคูกินอาหารที่โกหังหิ้วมาให้บลูมาอธิบายให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับโลกของฟิวเจอร์ทรังที่กำลังตกอยู่ในอันตราย และโกคูตัวปลอมออกอาละวาด และโกหังรู้สึกประหลาดใจที่ได้ยินเรื่องนี้เพราะเขาไม่รู้ว่าฟิวเจอร์ทรังกำลังเผชิญกับเหตุการณ์นี้ พิกโกโลไม่รู้ว่า Goku Black นั้นแข็งแกร่งพอๆกับโกคูเบจิต้าอธิบายต่อว่าเนื่องจากพลังซุปเปอร์ไซย่าของ Goku Black และความสามารถที่จะแข็งแกร่งขึ้นหลังจากการต่อสู้แต่ละครั้ง พร้อมกับความเป็นอมตะของซามัสทำให้ไอ้สองคนนั้นน่ะเป็นคู่ที่สมบูรณ์แบบและไม่สามารถเอาชนะในการต่อสู้ที่เหมาะสมได้ บลูมาบอกทุกคนว่าฟิวเจอร์ทรังกำลังต่อสู้กับทั้งสองคนด้วยตัวคนเดียว ส่วนโกคูและเบจิต้าก็นิ่งงันและคิดแผนไม่ออก พิกโกโลแนะนำให้ใช้คลื่นพลังกักอสูรท่าที่ผู้เฒ่าเตาเคยพยายามใช้มันเพื่อผนึกจอมราชาปีศาจพิกโกโลเมื่อนานมาแล้วเบจิต้าถามบลูมาว่าอีกนานไหมกว่า Time Machine จะพร้อม เธอตอบไม่ถึงครึ่งวัน เบจิต้าวางแผนที่จะไปที่ห้องกาลเวลาเพื่อฝึกวิชา พิกโกโลเตรียมสาธิตท่าคลื่นพลังกักอสูรให้โกคูเห็น แต่โกคูใช้ท่าเคลื่อนย้ายในพริบตาไปยังบ้านเต่าเพื่อให้ผู้เฒ่าเต่าสอนให้ บลูมาบอกว่าทุกคนกำลังดูอยู่ให้พิกโกโลสาธิตได้เลย ที่คาเมเฮาผู้เฒ่าเต่าตกลงที่จะสอนท่าคลื่นพลังกักอสูรให้ ใครกันนะที่เก่งถึงขนาดโกคูต้องใช้ท่านี้ โกคูฝึกฝนท่านี้กับเต่าทะเล โดยพยายามผนึกมันไว้ในภาชนะ โกคูพยายามแล้วก็พยายามอีกหลายครั้งหลายครา จนในที่สุดก็สามารถผนึกเต่าทะเลได้เป็นผลสำเร็จ ผู้เฒ่าเต่าเตือนว่าอย่าลืมปิดยันผนึกลงไปด้วยล่ะ และครั้งหน้าพาสาวอ้อๆมาหาด้วยนะ ในขณะเดียวกันในจักรวาลที่ 10 บิรุสและวิสเผชิญหน้ากับโกวาสเกี่ยวกับไทม์ไลน์อื่นที่ไม่เปลี่ยนแปลง โดยบิรุสอยู่ในอารมณ์ไม่ดีที่ทุกคนกำลังคิดว่าเขาทำผิด บิรุสบอกว่าเขาสามารถทำลายซามัสได้อย่างง่ายดายหากเขาไปยังอนาคต แต่ปฏิเสธที่จะทำเช่นนั้น เนื่องจากเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างไม่มีธุระอะไรในการข้ามกระแสเวลา โกวาสจะรับผิดชอบเองเพราะเขาเลือกซามัสเป็นลูกศิษย์โดยเฉพาะ